กองทัพรัสเซียยึดหมู่บ้านยูเครนอีกสองแห่ง การรุกเต็มรูปแบบต่อเนื่องของรัสเซียทำให้เกิดความกลัวและความตื่นตัวใหม่ในยูเครน กองทัพรัสเซียยึดหมู่บ้านยูเครนอีกสองแห่งในแคว้นซาปอริเชียทางตอนใต้ทำให้พวกเขาก้าวเข้าใกล้เมืองสำคัญยิ่งขึ้นขณะที่ยูเครนก็ตอบโต้ด้วยการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียอย่างต่อเนื่อง เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพรัสเซียประกาศว่าพวกเขายึดหมู่บ้านของยูเครนอีกสองแห่งนับเป็นการรุกคืบครั้งล่าสุดในช่วงไม่กี่วันทำให้กองทัพรัสเซียเข้าถึงเมืองสำคัญยิ่งขึ้นคือเมืองโปครอฟที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์สูงสุดในตะวันออก แต่ที่นี้มีเรื่องที่เป็นที่พิจารณาอย่างสำคัญกองทัพยูเครนที่เหนื่อยล้าและมีกำลังพลน้อยกว่ากำลังต่อสู้กับกองทัพรัสเซียที่มีขนาดใหญ่กว่าโดยการรุกเต็มรูปแบบของมอสโกซึ่งกำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาวปีที่สี่แล้ว กระทรวงกลาโหมของรัสเซียระบุว่าหมู่บ้านมาลาตอกมัชกาและหมู่บ้านรอโฟปิเลียทั้งสองหมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ในแคว้นซาปอริเชียทางตอนใต้ของยูเครนถูกกองทัพรัสเซียยึดได้แล้ว นักวิเคราะห์มองว่าการเสียหมู่บ้านมาลาตอกมัชกาทำให้เมืองสำคัญอีกแห่งของยูเครนคือเมืองโอริคิปตกอยู่ในความเสี่ยงซึ่งเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ในแคว้นซาปอริเชีย และนี่คือเรื่องที่น่าสนใจการเสียหมู่บ้านริฟโนปิเลียทำให้กองทัพรัสเซียควบคุมพื้นที่ทางเหนือตะวันออกและใต้ของเมืองกูเลโปเล่เอาไว้แล้วทำให้พื้นที่ที่รัสเซียควบคุมเพิ่มขึ้นอย่างมาก กระทรวงกลาโหมรัสเซียยังเผยภาพทางอากาศของหมู่บ้านริฟโนปิเลียซึ่งแสดงให้เห็นทหารรัสเซียกำลังโบกธงชาติรัสเซียอยู่เหนือบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหาย แต่ยูเครนก็ไม่ได้เสียใจทางการยูเครนระบุว่าพวกเขาโจมตีโรงกลั่นน้ำมันในเมืองโนโวคุยบีเชสในแคว้นซามาราของรัสเซียหลังจากที่เมื่อไม่กี่วันก่อนเพิ่งโจมตีโรงกลั่นอีกแห่งใกล้กรุงมอสโก ในส่วนที่สมรภูมิทางตะวันออกการต่อสู้มุ่งเน้นไปที่การควบคุมศูนย์กลางการขนส่งสำคัญอย่างเมืองโปครอฟซึ่งมีทหารรัสเซียหลายร้อยนายแทรกซึมเข้าไปในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้การป้องกันของยูเครนอ่อนแอลง แต่นี่คือเรื่องที่น่าสงสารทหารยูเครนที่เหนื่อยล้าและมีกำลังพลน้อยกว่ากำลังต่อสู้กับกองทัพรัสเซียที่มีขนาดใหญ่กว่าแต่ยังไม่เคยล้มเหลวและยังคงต่อสู้อย่างกล้าหาญ สงครามในยูเครนก็ดำเนินมาใกล้ครบสี่ปีแล้วและยังไม่มีทีท่าว่าจะจบลงโดยการเจรจาสันติภาพระหว่างเคียฟและมอสโกยังอยู่ในภาวะหยุดชะงักส่วนการประชุมสุดยอดระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐกับวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียซึ่งวางแผนไว้ว่าจะจัดขึ้นที่กรุงบูดาเปสต์ก็ไม่ได้เกิดขึ้น ติดตามข่าวต่างประเทศได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช นิวส์ สแลช ฟอเรียน ที่มา ซี เอ็น เอ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แชลนูเอช ดอท คอม สแลช เวิลด์ สแลช รัสเซีย ขีด เคลมส์ ขีด เฟรช ขีด แอดแวนซิส ขีด อิน ขีด เซาเทิร์น ขีด ยูเครน ขีด ห้าสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่หนึ่ง